คลิปนี้นะคะเราจะพามาดูวิธีการแก้ปัญหาสำหรับใครที่เจอปัญหาเกี่ยวกับศัตรูพืชนะคะ นั่นก็คือ ยาตัวนี้นะคะโปวาโด นี่นะคะ ซองเล็กๆแบบนี้ ยี่สิบ บาท
ผสมน้ำได้ยี่สิบลิตร
ค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นเลยนะคะ
ฉีดตอนเย็น
ตอนเย็นตอนมืด ตอนเช้าไม่แนะนำเพราะว่า เดี๋ยวตอนเช้ามันเย็นอยู่ก็จริง แต่สายๆมาเจอแดดมันก็ยามันก็ยังอยู่ยังร้อนค่ะ แนะนำฉีดเป็นตอนเย็นๆนะคะ เปิดตู้ไว้ก่อนสักพัก ให้บอนปรับสภาพก่อน อาจจะเปิดไว้ตอนตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็ได้ แล้วตอนเย็นเราค่อยมาผสมยาฉีด ฉีดพ่นได้เลยค่ะ จะป้องกันทั้ง หนอนเพลี้ยมด
มด
ได้หมดเลยค่ะหอยอะไรก็ได้
ป้องกันนะครับได้หมดครับโปวาโด ซองละยี่สิบบาท นะครับ ที่สวนจะใช้เป็นยาตัวนี้นะครับ แล้วก็ ที่สวนจะไม่ค่อยได้ฉีดหรอกครับ เพราะว่านี้เป็นยาเอามาแนะนำสำหรับสวนไหนที่แสงไม่พอนะครับ ส่วนสวนผมจะใช้เป็นสแลมห้าสิบเตี้ยๆอย่างนี้ครับ เพราะเพราะว่าอุณหภูมิความร้อนของตู้ได้ มดเพี้ยจะมดจะไม่สามารถเข้าไปได้
จะ
เพราะว่ามันร้อนอากาศร้อนน่าจะ มีส่วนอยู่เหมือนกันนะครับ กับสแลนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ต้องสูงมากครับ
แล้วก็การที่ใช้สแลมห้าสิบแล้วก็ไม่สูงมากนะคะ ทำให้ ไม่มีปัญหาเรื่องเอ่อเชื้อรา
แล้วก็เพี้ยไม่ค่อยมีปัญหาครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสวนผมไม่ค่อยได้ฉีด
อันนี้ก็ไม่ได้ฉีดบ่อยนะคะ
ไม่ได้ฉีดบ่อยนะครับ
จะเป็นช่วงหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ย ใช่ถึงจะได้ใช้
นี่ครับ ถึงจะได้ใช้
เพราะปกตินี่ก็ไม่ได้ใช้ เวลาฉีดก็ฉีดพ่นใส่ใบ ใส่ใบใส่ก้านใส่อะไรได้เลยค่ะ
เปิดตู้แล้วฉีด ฉีดรอบตู้ได้เลยครับผม
ใช่ ฉีดได้ทั่ว
ฉีด ฉีดให้ทั่วในตู้เลย
ทั้ง
นะครับ
ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ใช้ได้หมดเลย
ใช้ได้หมดนะครับผม ฉีด อยากเปิดตู้ไว้อย่างนี้เราก็ฉีดเลย ฉีด ฉีดให้ทั่วตู้เลยครับแต่ขอเป็นตอนเย็นนะครับ
หลัง
เย็นๆแล้วนะครับ ถึงฉีดนะครับ ไม่แนะนำฉีดตอนเช้านะครับผม
หลัง
ให้ฉีดตอนเย็นฉีดให้ทั่วตู้เลยครับ แล้วก็ปิดไว้ ครับ บอนจะไม่มีปัญหานะครับ
เปิดไว้ก่อนไหม
ต้องเปิดไว้ก่อนนะครับ เปิดไว้ก่อนสักประมาณ ครึ่งวันหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ เดี๋ยวแต่สะดวกครับ ให้มันปรับสภาพอากาศสักนิดนึง แล้วก็ฉีด
เรา เราฉีดตอนเย็นแล้วใช่ไหมคะ ตอนเย็นพอเราฉีดเสร็จปุ๊บ เราเปิดตู้ไว้ พอตอนเช้าเราค่อยมาเดินปิดตู้ก็ได้ค่ะ ใช่ ถ้าฉีดแล้วปิดเลยก็อาจจะมันจะอบ
ครับผม จะอบเกินไปนะครับผม ครับนี่ครับ
นี่นะคะ
โปวาโดซองละยี่สิบบาทนะครับ
หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยขายยาทั่วไปเลยนะคะ
ครับ